สวัสดีครับ คุยกันหลังเกมนะครับไบรตันวันนี้เปิดบ้านชนะแมนซิตี้ด้วยสกอร์ สองหนึ่ง นะครับ ถือว่าพลิกล็อกไปอีกหนึ่งครั้งนะครับในค่ำคืนวันนี้ รายละเอียดมีอะไรบ้างมาดูเลยดีกว่า เริ่มที่ สิบเอ็ด ตัวจริงกันก่อนไบรตันมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ประตูแฟร์บุกเกนหลัง สี่ คนดังคู่ผ่านฮิเก้ แบ็กซ้ายเดอะคูเปอร์ ขวาเวลแมน กลาง สาม คนมีบาเลบ้า ฮินเชลวูด และโกเมส ส่วน สาม ตัวบนมีมิโตมะ มินเต และเวลเบก แมนซิตี้มา สี่ สาม สาม ประตูแท็บฟอร์ด หลัง สี่ คน คูชานอฟ คู่สโตน แบ็กซ้าย อัตนูรี่ ขวา นูเนส กองกลาง สาม คนมีโรดรี ไรเดอร์ และแบร์นาโด ส่วน สาม ตัวบนมามูด บ๊อบ และฮาแลนด์ นะครับ ในส่วนรูปเกมวันนี้กันเลยนะครับ เปิดมาครึ่งเวลาแรกเนี่ย ถือว่าทางไบรตันก็มาสู้ได้ค่อนข้างดีนะครับ ราวๆ ยี่สิบ นาทีแรกของเกม ที่ผมมองว่าค่อนข้างที่จะมาดุดันใช้ได้เลยนะครับ แต่พอพ้นช่วงนั้นมาแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่ซิตี้ก็ครองสถานการณ์ไว้ได้ดีค่อนข้างทั้งหมดนะครับ ถือว่า ไบรตันเกมค่อนข้างเข้มข้นน้อยลงมาเรื่อยๆนะครับ จนมาเสียประตูในนาทีที่ สามสิบสี่ นะครับ จากจังหวะที่ ไรเดอร์เริ่มจังหวะนะครับ ก็จ่ายบอลมาให้มามูดนะครับ ตอนแรกเนี่ยเหมือนจะทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าไบรตันก็ลงไปเยอะนะครับ แต่ต้องบอกว่า ไปแบบเข้าสกัดกันไม่ขาดไม่เขี่ยวมาข้างนอกนะครับ เลยแบบคุกคิกคุกคิกลงมามูดนะแล้วมามูดกลายเป็นว่าแตะแล้วหลุดถึงเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ ที่ในกรอบนี่แหละครับ ได้ยิงเข้าไปทำให้ซิตี้ออกนำไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วก็จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้เลย ส่วนภาพรวมอื่นๆของครึ่งแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าเออร์ลิงฮาแลนด์นอกจากประตูแรกที่เจ้าตัวยิงได้ในเกมวันนี้แล้วเนี่ยก็เป็นคนที่มีโอกาสมากกว่าเพื่อนนะครับ โดย ความจริงจากโอกาสที่มีเนี่ยก็ลุ้นหนึ่งแฮตทริกได้เหมือนกันในครึ่งแรกเลยนะครับ แต่ก็ต้องชมว่าแฟร์บุกเกนเนี่ยยังค่อนข้างที่จะ เหนียวอยู่นะครับทำให้ทางไบรตันเนี่ยยังอยู่ในเกมได้ในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับ มีเน้นๆเนี่ยคือสองเซฟเลยของ จากลูกยิงของฮาแลนด์เนี่ยที่ถือว่าสำคัญเลยทำให้แบบไม่เพลี่ยงพล้ำ ส่วนนอกนั้นเนี่ยก็คนอื่นๆยังโอกาสไม่ค่อยมีเท่าไหร่นักนะครับ แต่ก็สร้างสรรค์เกมได้ดีเรื่อยๆนะครับ อย่างฝั่งออสการ์บ๊อบเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ การเล่นร่วมต่างๆ เวลาเป็นจังหวะ counter attack ที่เรือตัดได้แล้วสวนกลับมาเนี่ยถือว่าจังหวะตัดสินใจได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่ติดที่ว่าเนี่ยยังยิงให้ขาดกว่านี้ไม่ได้นะครับ เลยจบไป หนึ่งศูนย์ ส่วนไบรตันในครึ่งแรกก็ต้องบอกว่าพวกเขา ก็สวนกลับมาเนี่ยยัง โอกาสน้อยมากอยู่นะครับ นอกจากในช่วงแรกเนี่ย ก็ จะมีลูกยิงของมิโตมะแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าเป็น โอกาสที่ได้ลุ้นที่สุดและนอกนั้นถือว่าค่อนข้างที่จะทำอะไรไม่ได้เลยของทางทัพนกนางนวลนะครับเลยจบครึ่งแรกไปตอนแรกผมก็มองว่าเกมน่าจะสบายแล้วสำหรับซิตี้นะครับ เพราะว่า ครองเกมได้ค่อนข้างอยู่หมัดเลยนะครับ แต่พอลงครึ่งหลังมาแล้วล่ะครับ กลายเป็นว่าเป็นหนังคนละม้วนเลยนะครับ คือในช่วงแรกของครึ่งหลังซิตี้ลงมาก็ดูดีอยู่นะครับ แต่พอเล่นไปไปมาแล้วเนี่ย เออไบรตันมีช่วงเวลาที่เขาเปลี่ยนสี่คนรวดในนาทีที่ อ่าหกสิบนะครับ เปลี่ยนมินเนอร์ รุตแตกรูด้า แล้วก็อายาลี่แทนบาเลบ้า วิลเบกโกเมส แล้วก็ฮินเชวูดนั่นแหละครับ เอาชุดนี้ลงมาเนี่ย ผมคิดว่าเขาเข้มข้นขึ้นมาได้ดีขึ้นจากจุดนี้เลยนะครับ ที่ แบบตอนแรกออกสตาร์ทครึ่งหลังมาไม่ดี แต่พอเปลี่ยนชุดนี้ปุ๊บเนี่ยคือเริ่มเห็นผลเลยนะครับ เกมของซิตี้เริ่มที่จะ ตัดขาดออกไปนะครับดูเหนื่อยแปลกๆแล้วก็เริ่มเป็นเกมที่ไบรตันเริ่ม มาได้จบสกอร์ที่ชัดเจนกว่าครึ่งแรกเยอะมากนะครับแทฟฟอร์ดเนี่ยตอนแรกก็ไม่มีงานอะไรก็เริ่มมานะครับมีโอกาสมินเตบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยอ่ะเริ่มแหม่งๆแล้วนะครับจนในที่สุดนาทีหกสิบหกนี่แหละครับหลังเปลี่ยนตัวชุดสี่คนเนี่ยมาหกนาทีนะครับ มาได้จุดโทษจากจังหวะที่ลุยส์ดังนะครับขึ้นมาเล่นลูกเตะมุมนะครับแล้ว เป็นคนยิงจังหวะนี้แล้วบอลไปโดนแขนมาเตอุสนูเนสนะครับโอ้โหเจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยจอมแจกจุดโทษเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับก็ภาพจำชัดเจนนะครับกับปีที่แล้วอยู่นะครับนั่นแหละครับก็โอ้โหพอดูภาพช้าอะไรต่างๆแล้วก็ปฏิเสธยากจริงว่าจะไม่ให้จุดโทษกับลูกนี้นะครับเพราะว่าแบบเอามือขึ้นมาบังไว้ก็ก่อนที่จะดังจะยิงแล้วด้วยซ้ำนะครับเลยนั่นแหละครับ จุดโทษแบบไม่ต้องสืบนะครับคนที่รับหน้าที่สังหารจุดโทษเป็น คนที่เคยอยู่แมนซิตี้มาก่อนนะครับแบบอย่างเจมเจมิลเนอร์นะครับอายุสามสิบเก้าปีแล้วนะครับวันนี้ลงไปตัวสำรองแล้วก็นั่นแหละครับถือว่าเป็นคนเจ้าพ่อจุดโทษอยู่แล้วยิงไปไม่พลาดนะครับทางซ้ายมือตัวเองมุมดิกเลยตีเสมอกลับมาสำเร็จของไบรตัน หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ทำท่าดีใจแบบเดียโก้โชต้าด้วยนะครับอุทิศถึงเพื่อนเก่าที่เสียชีวิตไปเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานี้ นะครับอ่ะพอตรงนี้มาแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเกมซิตี้ยิ่งช็อตหนักไปกว่าเดิมเลยนะครับไบรตัน กำลังใจมาเต็มนะครับมีโอกาสของมินเตหลุดเสานาทีเจ็ดสิบเอ็ดนะครับกูด้ายิงนาทีแปดสิบสองแล้วก็ ฟานเฮกเก้ยิงนาทีแปดสิบเจ็ดนะครับเรียกได้ว่าในสามครั้งเนี้ยแทฟฟอร์ดเซฟไปสองครั้งเลยนะครับส่วนอีกครั้งหนึ่งมินเตหลุดเสาถือว่าเนี่ยโอ้โห มีแต่จะโดนแหละครับสำหรับซิตี้ในช่วงเวลาตรงนั้นนะครับเป๊ปก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนตัว ไม่ได้เยอะมากนะครับเปลี่ยนเอาโอไลลี่ลงแทนเบร์นาโดแล้วก็โดกูแทนมามูดนะครับถือว่าเปลี่ยนตัวเนี่ยก็ไม่ได้เห็นผลอะไรเท่าไหร่นักนะครับ กลายเป็นว่าเนี่ยเกมมันก็เล่นเหมือนรอโดนรอโดนไปนะครับจนในที่สุดก็โดนจนได้นะครับนาทีบาปแปดสิบเก้านะครับ จากจังหวะโดนสวนกลับนะครับลูกที่ซิตี้ก็ต้องบอกว่าเนี่ย ภาพจำฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมันกลับมาอีกแล้วนะครับแบบตั้งแต่ลูกนูเนสเสียจุดโทษเนี่ยก็ภาพจำปีที่แล้วมาโดนสวนกลับเนี่ยคือใช่เลยนะครับแบบปีที่แล้วชัดๆลูกนี้ก็เป็นมิโตมะนะครับที่เป็นคนจ่ายแล้วก็กูด้าหลุดไปแล้วก็เป็นคนที่ใส่สกอร์นะครับ สองหนึ่ง ตัวสำรองสองคนเลยนะครับสำหรับไบรตันที่ลงมาแล้วก็ยิงวันนี้แล้วก็ถือว่ากูด้าโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมต่อเนื่องแล้วที่ในคาราบาวคัพเนี่ยจะไม่ผิดเจอกับออกฟอร์ดก็ยิงกระจุยเลยนะครับ หกศูนย์ นั่นแหละครับ วันนี้ก็มาได้ความมั่นใจต่อเนื่องมายิงวันนี้นะครับเลยเป็นลูกแซงนำครั้งแรกของไบรตัน สองหนึ่ง นะครับแล้วก็จนจบเกมวันนี้พวกเขาก็รักษาสกอร์เอาไว้ได้นะครับจบด้วยชัยชนะของทัพนกนางนวลนะครับเป็นเกมแรกของพวกเขาในฤดูกาลนี้เลยในลีกที่ปลดล็อกชัยชนะได้ชนะทัพเรือใบสีฟ้าเลยสำหรับไบรตันนะครับสรุปสิ่งที่เห็นในเกมวันนี้นะครับผมมองว่าเป็นเกมคนละครึ่งนะครับครึ่งแรกเนี่ยซิตี้ดีกว่าค่อนข้างชัดนะครับแต่พอครึ่งหลังเนี่ยเป็นไบรตันที่ แก้เกมแก้หมากอะไรต่างๆเนี่ยมาค่อนข้างดีกว่านะครับแล้วก็ซิตี้เนี่ยไปซึมแบบค่อนข้างน่าเหลือเชื่อเหมือนกันนะครับว่าครึ่งหลังมัน drop ไปแบบนั้นได้อย่างไรนะครับเพราะว่าทีมของเป๊ปเนี่ยถ้าอยู่ในมาตรฐานปกติเนี่ยจะไม่มีนะครับที่แบบครึ่งแรกครึ่งหลังมาตรฐานต่างกันอย่างนี้นะครับแต่ใน ในเกมวันนี้มันมีความแบบเหมือนภาพจำฤดูกาลที่แล้วเนี่ยมันมาออกในเกมวันนี้อีกแล้วนะครับที่ มาตรฐานเนี่ยหาความแน่นอนไม่ได้นะครับก็เนี่ยนะครับเลยการกลายเป็นว่าแมนซิตี้แพ้วันนี้ถูกผมมองว่าค่อนข้างเสียหายเลยนะครับเพราะว่าเกมที่แล้วก็เพิ่งแพ้สเปอร์มาวันนี้แพ้อีกเท่ากับว่าแพ้สองเกมรวดเลยนะครับแล้ว ถือว่ายังอาจจะมีมุมดีคือ เบรกทีมชาติในสัปดาห์นี้นะครับแต่หลังเบรกทีมชาติมันต้องเจอกับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับแล้วแมนยูเนี่ยกำลังเพิ่งได้ความมั่นใจจากการที่ชนะเบอร์ลี่มานะครับโอ้โห ถือว่าสุ่มเสี่ยงเลยนะครับกับแมนซิตี้ในการออกสตาร์ทมาแบบนี้นะครับ ถ้าแบบ แบบถ้าแบบมองในแง่ร้ายไปเหมือนปีที่แล้วเลยเนี่ยคือมันจะมีช่วงที่ซิตี้พอแพ้แล้วเนี่ยแพ้รวดติดติดกันประมาณ ห้า หก เจ็ด เกมเลยนะนะครับ ก็ถ้าเป็นแฟนเรือใบสีฟ้าก็คงหวังว่าจะไม่เกิดเครื่องแบบนั้นอีกนะครับแต่มันอดคิดไม่ได้จริงๆว่าถ้าหนึ่งทรงอย่างนี้ต่อเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับทีนี้ก็ต้องมาดูกันละครับว่าตลาดยังไม่ปิดเนี่ยจะมีการเสริมทัพไหมนะครับแบบโรดิโกโกเอสนะครับแม้ว่าข่าวจะบางไปแล้วนะครับแต่ถ้ามันฟอร์มเรือใบอย่างเงี้ย มันก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่าอาจจะมีการแบบดีลฟ้าผ่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็ดีลประตูเนี่ยดอนนารุม่าเนี่ยถ้าได้มาเนี่ยมันอาจจะพอแบบมาบัญชาการแผงหลังได้ดีกว่านี้ไหมนะครับกับวันนี้ในช่วงครึ่งเวลาหลังเนี่ยที่โอ้โหก็ต้องบอกว่าค่อนข้างรวนอยู่เหมือนกันนะครับพอโดนสวนโดนสวนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ นั่นแหละครับเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจะมีการเสริมทัพเพิ่มไหมนะครับอย่างในวันนี้ถ้าในลงรายละเอียดเลยเนี่ยคือผมมองว่า เกมรุกเนี่ยคือมันดีแต่มันไม่จัดจ้านนะครับคือปัญหาเดิมๆเลยนะครับบ๊อบเนี่ยคือมันก็มีช่วงที่เขาดีนะครับแต่แบบถ้าจะเอาช่วงที่แบบจี๊ดจ๊าดให้เท่าแบบริชาร์ดมาเลสตอนที่เรือ peak ๆช่วงนั้นหรือแจ็คกีลิตในวัยที่ร่างกายยังได้อย่างเงี้ยนะครับคือ ไม่มีใครที่เหลือลักษณะแบบนั้นแล้วนะครับอย่าง อ่ะวันนี้ อ่านอกจากบ๊อบมามูดที่ลงเนี่ยคือ ไปยืนปีกซ้ายเนี่ยก็ไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัดนะครับถ้าว่าตรงๆเลยเขาจะเล่นหลักๆเนี่ยคือศูนย์หน้าตัวเป้านะครับสำหรับมามูดเนี่ย แล้วเนี่ยพอมายืนปีกซ้ายก็เหมือนเสียของไปนะครับส่วนทางโดกูเนี่ยก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่า เขาก็ยึกยึกยักยักแต่ผลผลิต ในแง่ของสกอร์เนี่ยไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็โฟเดนเนี่ยถือว่าโอ้โหออกทะเลไปไกลวันนี้ดันไปเจ็บอีกแล้วนะครับตัวเปลี่ยนเลยกลายเป็นว่าไม่ค่อยมีอีกวันนี้นะครับ ก็นะครับโอ้โหปวดหัวเลยนะครับแมนซิตี้เห็นสภาพแบบนี้นะครับส่วนตรงกลางก็ขาดมิติการแทงแนวลึกแบบเดอบรอยไปแบบชัดเจนนะครับไรเดอร์เนี่ยคือเป็นสไตล์กุนโดกันนะครับแต่แบบ บอลแนวลึกมันก็หายนะครับพอไม่มีเดอบรอยเนี่ยส่วนทางขวาเนี่ยก็โอ้โห ถ้าใช้นูเนสหรือลูอิสต่อเนี่ย ก็คอนเทนต์ต่อแบบนี้ยาวๆนะครับแฟนเรือใบสีฟ้าก็น่าจะเห็นกันมานัดนัดต่อนัดแล้วนะครับว่ามันไม่ work นะครับ ว่าโอ้โหปัญหามันแตะตรงไหนก็เจอตรงนั้นจริงๆนะครับสำหรับซิตี้เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่า จะเกิดอะไรขึ้นไหมในอีกตลาดวัน อีกวันหนึ่งนี้นะครับก็หวังว่าจะดีขึ้นสำหรับทางเรือใบสีฟ้านะครับจะได้มาลุ้นแชมป์กับลิเวอร์พูลของผมที่เชียร์เนี่ยยาวๆนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหแบบดูสภาพแล้วจะโดนทิ้งแต่หัววันได้เลยนะครับถ้าเป็นแบบนี้ ส่วนไบรตันนะครับก็ ถือว่าฟอร์มในช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยก็อาจจะยังไม่ดีนะครับถ้าว่ากันตรงๆเลยก่อนเริ่มเกมนี้แพ้เอเวอร์ตันแล้วก็เสมอฟูลแลมมาก่อนหน้านี้แต่มาวันนี้เปิดมาได้ก็ผมมองว่าอาจจะยังเล่นไม่ได้เนียบมากนะครับถ้าว่ากันตรงๆเลย แต่อาศัยจังหวะโมเมนตัมแรงต่างในเกมวันนี้ต้องชมเฮอร์เซเลอร์ที่อาอย่างน้อยแก้เกมได้ดีในวันนี้นะครับส่งตัวสำรองมาถูกฝาถูกตัวมิลเนอร์กูด้าลงมาเห็นผลนะครับ แต่ก็ต้องนั่นแหละครับต้องมีความแน่นอนมากกว่านี้สำหรับทางไบรตันนะครับเพราะว่า เนี่ยเดี๋ยวเกมหน้าก็วัดใจได้เหมือนกันนะครับหลังเบรกทีมชาติเนี่ยเจอบอลหมัดที่กำลังมั่นใจนะครับเนี่ยถือว่าวัดกันได้เลยคือบอลแบบบอลหมัดกำลังมั่นใจก็จริงแต่ก็อาจจะมาตรฐานไม่ได้ไว้ใจได้ขนาดนั้นนะครับไบรตันได้ความมั่นใจนัดนี้มาเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมาดูว่าจะสานต่อได้ไหมนะครับเนี่ยเฮอร์เซเลอร์ปัญหาเขาก็จะเป็นการยกระดับเหมือนกันนะครับเพราะว่า ไบรตันเนี่ยก็สามวันดีสี่วันไข้นะครับเดาผลยากเหมือนกันนะครับวันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับการคุยหลังเกมก็ถ้าหากใครฟังมาจนถึงนี้แล้วก็ชอบคลิปแบบนี้นะครับขอบคุณทุกคนด้วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกล้าบ้าบอลในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับมีความคิดเห็นอยากแลกเปลี่ยนพูดคุยอะไรกันก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ช่องทางด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เวลาหมดเวลาขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ